ขออนุโมทนาบุญกับ คุณธนพรลีลาภิรมย์ คุณสิริกัญญาอัศวชัย คุณชาญซิกนาย วันนี้มีจิตศรัทธาได้ บริจาค เก้าอี้ชุดรับแขกแกะสลักไม้มะค่า1 ชุด ไว้ประจำ อาคารหอฉัน ชั้นล่างของมหาจุฬา ขออนุโมทนาบุญ วันนี้คณะที่สองเป็นคณะของคุณวราพรอัตสุขวันนี้ถวายปัจจัยเป็นค่า ภัตตาหาร แด่ พระสงฆ์ ที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาจุฬาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัว หน้าที่ การงาน พร้อมกันนั้นอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพ ทุกๆคณะที่ ได้ถวายความอุปถัมภ์ด้านภัตตาหาร ในวันก่อนๆโดยการบริจาค ปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารที่ อาคารมจรวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพ มหานคร ที่จุดรับบริจาคต่างๆตามตู้บริจาค ที่วัดโพเรียงเป็นต้น นอกจากนั้นได้บริจาคผ่าน บัญชีธนาคารกองทุนภัตตาหารมจรซึ่งมีหมายเลขบัญชี การรับบริจาค ที่ปรากฏตามช่องทาง Facebook เว็บไซต์ของ สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคมทางฝ่ายประชาสัมพันธ์และกองสื่อสาร องค์กร มี QR Code ปรากฏทั่วๆไปบริจาค โดยออนไลน์ทาง QR Code ก็ได้ หลายท่านส่งบัญชีท่านอาจส่งธนาณัติ อนุโมทนาบุญทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลายท่านก็นำวัตถุดิบเป็นข้าวสารอาหารแห้ง มาเข้าโรงครัวมหาจุฬาเพื่อให้ ทางคณะแม่ครัวได้จัดเตรียมภัตตาหาร ข้าวหวานเช้าเพลถวาย พระนิสิตผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ทุกๆวัน หลายท่านนำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบคณะศิษย์ของพระอาจารย์สมชาย วัดหนองเรียงอำเภอปฐมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา วัตถุดิบต่างๆน้ำดื่มดร.แม่ชีทศพรวชิระ บำเพ็ญเป็นต้นเป็นประธานนะหลายท่านก็ให้ความอุปถัมภ์อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน จากนี้ไปของคณะท่านเจ้าภาพคุณธนพรลีลาภิรมย์ คุณสิริกัญญาอัศวชัยคุณชาซิกนาย คุณวราพรอัตสุขได้รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีสืบไป
วิโร หาพุทธศาสเนอโร คาสุขิตา โห ตัสสะ
สัพ
เพ หิยา ทิปิภวตุ
สัพ
พมังกลังรัก ขันตุส